สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เข้ามาที่ป่าอีกครั้งหนึ่งครับกับทีมงาน สายแดงลั่นป่านะครับผม นะครับ และมีซุปเปอร์คัพมาอีกหนึ่งคันครับ วิบากไทยบ้านครับล้อหนามสามแยกของเราสังกัดล้อหนามนะครับนี่ แต่สายนี้สายล้อหนามครับ มายางคอนสารของเราครับ ในช่างมือตึงครับวันนี้นะครับ วันนี้เรามา5คันเร่งนะครับผมตึงเปี้ยครับแต่ละคนนะครับผม up CC ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> สายป่า up CC นะครับ เรียบร้อย บรรยากาศนะครับชิวๆนู่นครับข้างล่าง ไปกันครับเดินทางต่อครับผม ไปกัน ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป ทำกับข้าวกันครับโอ้โห สุดๆไปเลย นะครับอย่าขาดนะครับเวลาเข้าป่า น้ำครับ2 ขวด 3 ขวดเนี่ยต้องเอามานะครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนด้วย ทีมงานของเราครับวันนี้ นู่นครับ เตรียมแล้วครับ เตรียมหลามแล้ว นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะหลามอะไรครับวันนี้นะครับ มือดังของเรา ทีมงานของเราครับตระกูลหลามครับวันนี้ โอ้โห
ตรงเลยติ
อันนี้ไม่ยังก็
ลาปลาดุกครับผม
น้ำปลาดุกปลาดุกหวานหรือปลาดุกนะ
ทุ่งมือติ โอ้คือ
ไปหาใส่ด่างมาครับเมื่อวาน
เสด่างมาเมื่อวานนี่เด้อครับเด้อ
ปลาดุกเข่าด่างเต็มเลย
อันนี้ ผักซีครับผักซี
เขาดังครับ
ของแท้เขาด่างมากครับบีท่ากูย่างดี <laughs> ไม่ธรรมดาครับทีมงานของเรา นี่ครับ ของแท้เข้าป่าเข้าเขาอย่าลืมครับ กับทีมงาน สายป่าสายเขาของเรา เอาน้ำใส่เอานี่ใส่แล้วบ่
เสียบจัง
หลามครับหลามหลามพี่น้องหลาม อ่ะ ชีวิตชาวป่าโอ้ไม่ใช่ครับ <laughs> นู่นครับโอ้เอาผักหวานใส่น้ำพี่น้องเอ้ย อ๋อเบิ่งเอา อาหาร
กินน้ำโค้กกัน
อาหารเลือดรถน้ำโคกน้ำโคกอ่ะ อาหารเลือดรถ อ่ะน้ำโคกน้ำโคกน้ำโคกไม่กิน น้ำมะตูม ทั่วกับกาบเนี่ยเพื่อเดินน้ำมะตูมเด้
แก้ขาวเลยนะ
โอ้ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ้งตอนมันสุกเด้อ อันนี้พี่บาสนะครับ
เครื่องบังเลย
อันนี้พี่วูดดี้นะครับ
พอดีใส่บ้านเดียว
ทำบังเดียวแล้วนะ
เอาใส่เลยยัดเลยเหรอวะ
เหลือตีสามบานก็บ่เบิด
ไฟกระติดแล้ว อุ่นแล้วยังเนี่ยอาหารของเรานะอุ่นก็ไฟนะอุ่นแล้วยัง อุ่นแล้วเข้าก็อุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าทาเข้าทา หลามครับหลามพี่น้องเอ้ยโอ้ เดี๋ยวเราจะอุ่น ใส่กรอกเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปใจน้ำ บอกปั๊บไป
โอเคสุดยอดป่ะเราจะอุ่นใส่กรอกไว้ไหมเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่ถึงๆเลย นี่โอ้โห บ่ธรรมดา นี่ ชนเผาหินกำลังฮ้อนพี่น้อง ของแท้ละงานนะพี่ โอ้ ไปดูอาหารของเราครับวันนี้ ทีมงานของเราครับ ตัวตึงนะครับนี่ ตัวตึงครับ ได้กี่แต้มแล้วครับ
ไม่มีครับ
<laughs> ได้กี่แต้มไม่ยังไม่ได้แต้มนะครับ
ไม่มีครับ
อันนี้ได้แต้มหรือยังครับผู้กองได้แต้มหรือยัง ไม่มีนะครับ
ถามเลยครับไม่มีอะไร
<laughs> ไม่มีอะไร
ไม่มีคนเห็น
ไม่มีคนเห็นครับ ได้แต้มยังครับวันนี้
ยังครับ
ยังครับยังไม่มีใครได้แต้มนะครับ นายช่างได้แต้มยังครับ ยังนะครับ
นี่นะครับกินเขาเยี่ยมนี่ละให้ไล่มันนะ
ครับ ของผมไม่มีแต้มนะครับแต่มีลงนะครับลงจูงนะครับเพราะว่าลอดซุ้มไม่ได้โอ้ย ถ้าซุ้มต้นไผ่เนี่ยต้องลงนะครับผมเนี่ย ก้มจากไหนกับบ่มุมพี่น้องเอ้ย ก้มลงก็ได้
เป็นโผล่ที่ว่าคือผมยิน
ใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับอะไรต้องใส่น้ำเข้าไปนะจู้
ปึ๊บกัน
ต่อไปนะครับเวลาเข้าป่าอย่าลืมนะครับผม อาหารนะครับอาหารญี่ปุ่นติ
อาหารญี่ปุ่นครับ
อาหารญี่ปุ่นครับ นี่ครับรสชาติที่คุ้นเคย เทลงไปหอมอย่าบอกใครครับรสดั้งเดิมนะครับตัวนี้
เราได้ง่ายมากกัน
อ่ะ
เงินเดือนดอกซื้อไว้
ใส่ลงไป
ที่เป็นลัง
โอเค นี่แหละครับ เลือดลดทีเดียว โอ้โหฉีกเข้าไป วิชาชาวค่าย นะครับสูตรกรรมด้วยเขาเอื้อนนะ
ยังชีพในป่า
สูตรกรรมนะครับผม อันนี้ก็การยังชีพในป่านะครับนี่ต้องมีแก้วอย่างนี้นะครับผม
สาร
เพื่อไว้ซดนะครับ
ให้บักแตงโมไป อันมูละนุ
อร่อยอย่าบอกใครครับ อย่าลืมนะครับผมเนี่ยกระเทียมเจียว
เขา
ใส่ลงไปครับ
ปลาดูก็เลี้ยงในค่ายนะ พลทหารเลี้ยงอยู่
ใส่ลงไป
ป่าบ่ให้ว่ะ
นี่ครับ
น้ำมันพริกครับรสต้มยำ
ให้แต่ป่า
รสต้มยำครับ
ให้แต่ป่ากระป้อง แต่เกีย
แซ่บอย่าบอกใคร
ต้มเข่าใส่บักทั่วใส่น้ำตาลจบเลย
ส่วนที่เราหลามไว้ตรงนู้นนะครับกับย่างนะครับบนเหล็กหินนะครับก็ใกล้สุกแล้วนะครับผมเห็นไหม
นี่ครับ
รู้บ่ให้
โอ้โห โอเค ไป หลามกันไปครับ
ให้นึ่งเขาในใส่บักแตงโมเนาะ
โอ้โหอันนั้นเดือดแล้วนะครับนุ่นน้ำฟดปุดๆเลย โอเคใส่เข้าไป มันสิจืด
เอาเลยเว้ยเดือดแล้ว
นี่เสียงฟุดไหม อย่างบรึบรึเลย อันตอนท้ายนี่บ่แม่นว่าอันมาม่าสิสุกก่อนที่โทรศัพท์สิสุกก่อน <laughs> อันนี้ก็ผ่าเขาห่อเด้อพี่น้องเด้อกลางทุ่งกลางป่าครับ ใส่ใบไม้นะเป็นผ่าเขาเอา หวังยังกินก็ได้ แต่พุ่นกับพะเนกคนดัง นะครับนี่ครับ ภาชนะในการใส่ครับ ผ้าไม้ไผ่ออกเป็นซ่อง สี ใช้หลักการสมมาตรนะครับ
หลักการของ
สมมาตรคำยาง
หลักการของเราเลย
<laughs> หลักการของเราครับ พี่น้องเอ้ยเข้าป่าเข้าโด่งกะก่อนที่กินเข้ากินเนี่ยกะ เอาเห็ดผักเข้าน้อยให้ปูให้ตา เจ้าป่าเจ้าเข้าตามธรรมเนียมอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็ให้เพิ่นอย่างละเล็กละน้อย เอาแต่งผ้าเข้าไป อนาคตกับปู่จำประจำบ้านแล้วคนนี้ก็ได้ <laughs> เอาว่าจังได อ๋อ
มันไก่
เอาดีๆเด้อ ได้กินว่าได้กินก็อยู่กับตัวนั่นละ เออเอาต้องให้อันนี้เอาดีๆมันขีดทานไฟมาบอกมื่อเนี่ย
เดี๋ยวไฟฮะ
อ่ะ
โอ้ยเอาจากไฟมาเศร้าแดด
โอ้โหสุดยอดเถอะวะ
เดี๋ยวตุกบ่
เอา
ตีแล้วเรียบบาท
เทลง
อ่อนแล้ว
โอ้ฮอนแล้วเอาไล่ได้ คือไล่ยาวๆดิ รวดไป บลูบลูโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ของแท้ละงั้นเนี่ย
มาใส่บาตร
น้ำขอนปะเนาะไว้
น้ำเขาเฮียดิฮะ
โอ้โหบกโคแค่นี้อยู่
อ่ะอีกบางหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ธรรมดา
ไปละ เขียนเนี่ย
ลงวะลงวะบลูวะ โอ้ โอ้ โอ้
ไปแล้วบัด
ตอกลงไป
บูบังเนี่ยดังบูเลย
ยู บุเลยวะ ของแท้
เสียง
เฮ้ คนนะพี่น้องเออผู้จำประจำทีมงานก็ได้ ถือไล่อย่างวะ
คุณมากระทายก
จุ่มปากจุ่มคำดีจัง เรียกแต่ยังอย่าบ่จุ่มให้เมีย
จมบ่ได้อะนะ
จุ่มบ่ได้อันเนี้ย ลามป่าด้วยครับอันนี้ก็ ใส่กอก ยาง หินไฟ นะครับคุณนะ อาหารมันนี้ก็ได้ เลิศรสอลังการเดี๋ยวมี signature อีกอันนึงยังบ่มาแท้ พูนอยู่พูน
ฟังแท้
บ่เดือดก็ใส่ได้อันนั้นนะ
ของแท้ คนดังกำลังเบิ่งรายละเอียดอีกอยู่อย่างบ่สุกแท้ว่าก่อ signature อาหารเบอร์นี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
หากินยากครับ
นะครับ สั่งตรงมาจาก กรุงโตเกียว นะครับ โอ้โหบรูโอ้โหเบิด
เดี๋ยว
โอ้โห ฮอน
ว่าแล้ว
โอ้โห
เอาลงนี้เอาลงนี้
เอาลงนี้เอาลงนี้เอาลงนี้
มาแห้งมาแห้ง
โอ้โหสุดยอดโอ
ได้เหมือนกันได้เหมือ้นกัน
เดี๋ยวไปตั้งอิงไว้ครับ
นี่เอานั่นอีกนะเอาใส่กรอกกับนี่ออก
เบิ้งเขาจะบอกเคลียร์นี่ขึ้น เนี่ย เอา
ผสมเลยเจ๊
เอาเคลียร์นี่ขึ้นมันสิไถลงคุณเด้มันสิไปทางคุณ เอา
ว่าเอา สั่นยังไงไหม
เอา ใส่เอา มองได้เหมาะสมอ่ะ จวดเลยอย่าสั้นไหลมันสิลน เออ ของแท้อะบรู
ไม่ก็ไม่แตก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง น้ำไปกินตามหลังเขา
กินแต่เส้นเนาะ
<laughs> เหลือบ่ล่ะ <laughs> นึกว่าเหลือ เปิดละ
เบิดเรียบร้อย
ของแท้ ลุย ไปพี่น้องเอ้ยอยากกินยังก็เลือกเอาตอนป่าเป็นตอนบางไงเด้อเพี่ ของแท้แล้ววะ
เมาแม่งเลย
อาหารญี่ปุ่นพี่น้อง
เลือดรถ พี่น้องเอ้ยไปแดกบอง
ยาวเกิน
คุย
ที่เราตะเกียบอ่ะ ยันบ้าตัก
ตัดหวานปลา
ก็อื่นมา
เดี๋ยว
ทีมงานเอ็นดูโรสายชิว
ซื้อไหม
ผักอีก
เอาทุกอย่าง ไปบ้านของย่างมือสูงเลยโอ้ยงั้น
สิวโพด คนหนึ่งละเฮ็ดว่าซั่น
เป็นเรื่องธรรมชาติ
จะไปไหนเยอะ
คุณนายคุณนายครับโคตรเลย
พริกพริกพริกง่ายเลย พริก หน่วยแซ่บๆเด้อหน่วยแซ่บๆเออพริกเราเนาะบักพริก
โอเค
ไม่พริก บักพริก
อันนี้ผมเผ็ดได้แก ยังไม่เผ็ดนะ
เอาบักพริกไว้ไหนพริก
รู้จักแล้ว วักพริกพริกพริก
พริกอะไร เผ็ดที่สุดเนี่ย
พริกสิ
พริกสิพริกสิ
ที่มันขึ้นนี่ มาสาวเห็ดตอนนี้
เออเป็นจังไง
ปานในคลิปนี่ก็
เด้อ เอาเขาซอกคุณก็ได้ โย่สุดยอด เออเขาซอกคุณโอ้โห สวยครับ สวยสุดยอด โอ้ของแท้ละแม่แล้วโอ้สุดยอด